ถ้ามันมีจริงให้มันส่งสัญญาณออกมา
Can you right
มาแล้วมาแล้ว เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ ใครหลอกให้มึงซื้อวะไอ้ไก่
คือจะบอกคือกูจะบอกว่าเกมมันดีนะแต่ว่ากูณตอนเนี้ยเล่นไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็ยังได้ไม่เป็นอ่ะ
<laughs> ก็มีดุปรึสสัสๆเลยว่ะ
มัน
กูว่ามึง
ไม่ใช่แล้ว
น้องรักมึงแค่ตามกูมาเว้ย
เออกูว่ามึง
เดี๋ยวก็รู้ใครหมู่ใครจ่าเรารุยกันเลย
ตัวกอะ
ไม่ว่าจะผีหรือหมีกูได้หมดอ่ะเจอกัน
เลสมู
แล้วก็เอาหม้อไม่ได้
กูจะใช้จระเข้ฟาดหางเตะรวมเลยเดี๋ยวมากิมันมีผีแบบ3ตัวทีเดียวเลยป่าวะ
เหลือกี่นาทีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูงั้นอันนี้มันล่าท้าผีทำงานกันเป็นทีมเดี๋ยวกูจะรอพวกมึงในรถแล้วกันโอเคป่ะแล้วกูจะดูจากกล้องวงจรปิดอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่แล้วเราต้องไปด้วยกันพี่เราต้องไปด้วยกัน
อันนี้ไม่ใช่เป็นทีมแล้วพี่
เอามันไม่แบบว่า แบบกูเป็นสื่อสารเรดิโออะไรเงี้ยพออะไรเงี้ยไม่ได้วะ
งั้นเดี๋ยว ผมรับหน้าที่เป็นคนดูเองดีกว่า
เออเดี๋ยวกูดูพวกมึงเดินเข้าไปกันเองดีกว่าไปเจอกัน
ไม่ผมอ่ะผมจะดูพวกพี่เดินเข้าไป
ไม่เดี๋ยวกูนั่งดูพวกมึงเดินจับมือกันไปก็ได้
ไอ้นี่กูรีฟันทันไหมเนี่ยกูดูจากแผนแล้วอะ
กดได้เลยล่ะมึงเป็นคนสุดท้ายแล้ว
ไม่ต้องปิดก็ได้พี่มาเลยพี่กูท้ายแล้ว
เดี๋ยวกูเตะเอาได้ไม่เป็นไร
<laughs> มึงถามเหมือนเด็กเลยอ่ะ
มึงหัวเราะอะไรวะไอ้กลัวกูมาละ
โอเค ในที่สุดมันก็มาแล้วไอ้เปรตโอเค
เออ
ลุยเลย
มาอีก
Ready up Ready up เร็วดิกูพร้อมคนแรก
Ready
เอาเลยเอาเลย
เลยเนี่ย
let's go let's go let's go let's go
ไป เอา go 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 go
เอาเลย เอาเลยเอาเลยไป
เอาเลยเลยไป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 ออกรถเลย
ลุยกันเลยลุยกันเลยออกรถเลย
เฮ้ย
ใครขับไป
ทุกคนหยิบอุปกรณ์เลย
อุปกรณ์อะไรผมไม่เห็นจะเจอเลยไหนอะ
เอ๊ะอุปกรณ์อยู่ไหนวะ ไหนอุปกรณ์กูอะ
<laughs> ไหนอะเฮ้ยเราจะไม่เอาอะไรมาปราบผีเลยนอกจากกายเนี่ยนะ เก่งเกิน
แล้วพวกมึงรู้ได้ไงวะไอ้ E กับ C
เพราะว่าผมก็ผมเก็บมาก่อนไง
อ๋อเฮ้ยนี่มันมีภารกิจเนี่ยด้านล่างเนี่ยมึงดูดิ
ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะพี่
<laughs> ผมก็อ่านไม่ออกอ่ะพี่
นอร์เวย์ไม่ใช่เหรอวะมึงอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกได้ไงวะ
คือที่นี่มันพูดภาษา Norwegian อะ
Norwegian นะ
มึงลองพูดให้กูฟังสักคำดิ
Discover the ghost เรื่องวิทย์อันดับแรกคือเราต้องสืบให้ได้ก่อนว่ามันเป็น
รอเรือกรัน
ฮัลโหล
ผีประเภทอะไร
เอ้ยมึงหยุดเปิดวิทยุ
อันดับแรกเลยก็คือเราต้องดูก่อนว่ามันเป็นผีประเภทอะไร
อืม
ขณะว่าอันดับสองเลยแล้วก็คือเราต้องเคลียร์ area รอบๆ area ผีอันดับสามแล้วก็คือเราต้องหา หลักฐานนะครับผมด้วยเครื่องโหลด EMF หาหลักฐาน
อืม
ปรากฏการณ์ทางวิญญาณ
เฮ้ยเรา
นะครับผม
มีข้อมูล
ต้องทำความเข้าใจก่อนอะไรคือเครื่องตรวจ EMF อ่ะ
อันดับ 4ก็คือเราก็ต้องหาห้องที่อะไรวะเนี่ย
เออ
below 10 Celsius with thermometer อ๋อ Celsius
พี่ต้องเรียกชื่อผีเนี่ยไอเนี้ยข้อความสำคัญเลยอันเนี้ย I have done more พี่อ่านดิ
ไหนวะ
นี่ไงข้างล่างเนี่ยมันจะบอกชื่อผีอ่ะ
Submission only complete when you leave อ๋อ นี่ไง ผีชื่อ Sandra Martin
เราต้องเรียกชื่อมัน
You should be able to use the name แล้วเรางั้นเราต้องจำชื่อ
นาง ตัวเมีย
Sandra Martin ไว้แล้วก็
กูว่ามึงอ่ะไอ้เปรี้ยว ไปเปิดเร็วๆ
ไอ้เปรี้ยวไปเปิดประตูเปรี้ยว
ไอ้เรื่องมึงไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยประตูล็อก เฮ้ย
ควร
ใคร หลวงพ่อตอนเขาดิวเคสกันหลวงพ่อขอเบอร์ขอกุญแจเขามายังครับเนี่ย ทำอะไรเล่นโยคะเหรอ
ทำไม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
เออ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดินมาเลยกูมืดมากไม่ดีแล้ว
ไป
เออ
การ
เอาละ
ผมขอแนะนำนะ
เปรี้ยวไม่มีไฟฉายอ่ะ
มากเลย
ผมขอแนะนำจากเคสที่ผมเคยไปช่วยงานเฮ้ยไอ้เปรี้ยวหยุดจากเคสที่ผมเคยไปช่วยงานเราควรสำรวจข้างล่างให้ละเอียดก่อนว่า
พี่จะได้ไฟฉายเลยอ่ะ
อ๋อ
อุณหภูมิเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันไหมเพราะทุกทีที่มีผีเข้ามาอุณหภูมิเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับขอแนะนำ
โอเค โอเค ดังนั้นคนวัดอุณหภูมิควรที่ต้องเดินเพื่อไปดูอุณหภูมิข้างหน้าถูกต้องครับหลวงพ่อ
แต่ผมไม่มีไฟนะสิหลวงพ่อไป
กูว่าหลวงพ่อนำเลยเดี๋ยวกูตามมึงเนี่ยไป
ไป
เอาดีดีผมว่าดี
ไปหลวงพ่อ
นะโมตัส
ไป
เปรี้ยวดูหลังให้เอง
ภะคะวะโต
อุ้ย
มันมืดมากว่ะไฟฉายดีไหม
ลมเข้าหูเฉยๆอย่าตกใจแค่ลมเข้าหู
มันมืดจังวะ
พี่เห็นไฟแช็กหรือเปล่าล่ะ
กูมอง อะไรเลย
หลวงพ่อผมยังจำประสบการณ์10 ปีที่แล้วที่หลวงพ่อไปปราบในโบสถ์ยังได้อยู่เลยนะมึงจะใช้ไฟแช็กทำ ว่าใช้ไฟฉายดิ
กูมองแล้วไม่เห็นเลย
เออ
ไปแล้วไฟฉายมาแล้ว
ไอ้ควาย
ไป
เออ
โอเค
นำไป
อย่าขึ้นชั้น 2ครับสำรวจชั้น1ก่อนจากนักเคมีศาสตร์
ไป หนึ่งก่อน หนึ่ง ก่อนไปมืดมาก
อย่าปิดประตูสิวะไอเอ๋อ
มึงจะปิดประตูเหี้ยอะไรวิ่งมันจะวิ่งได้ไหมเนี่ย
มึงจะให้คนอื่น
เออมึงปิดทางหนีทีไล่ทำ ไอเอ๋อเอาแล้วปิดแล้วเปิดไม่ได้เอา
ไป
พอดีหลวงพ่อทำสมุดหายมันจะเป็นอะไรบ้างวะ
แล้วอ่ะ
หมุนสกอร์เมาส์ดูหลวงพ่อลองควานหาในกระเป๋าดูครับว่ามีไหมนำไปเลยนำไปเลยคนที่มีไฟฉายสีม่วง
หยิบไงวะ
ต้องบอกก่อนนะทางเคมีแล้วไฟฉายสีม่วงเนี่ย
แค่นั้นแหละ แม่งมันไปตรงไปเมื่อไอ้เหี้ยเฮ้ย
จะทำปฏิกิริยากับ
อ๋อ กูเ
ปลายนิ้วมือเอ้ยฟังช่างเคมีหน่อยสิ
ห็นลูกไฟ
ไฟฟัง
มัน
ไฟฉายฟัง
เป็น ภาพไม่ใช่ลูกไฟมันเป็นภาพสะท้อนจาก
ไฟฉายสีม่วง จะทำปฏิกิริยากับลายนิ้วมืออุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรอยเลือดหรือต่างๆนานา
อ๋อ
พวกรถซิ่งเขาจะใช้ในเคยดูหนังเรื่องฟาสไหมครับเขาจะเขียนบอร์ดเพื่อแบบเป็นอุปกรณ์การขโมยรถ
ไป กูมึงปากไป
มึง
เพราะฉะนั้นแล้วไฟฉายสีฟ้านี่แหละที่จะทำให้เราสืบหาพวก
ของมึง
ร่องรอยรอบผมด้วยครับผม
ผีมันยังไม่ออกมาเลยเนี่ย แต่ดามาติน
เราอาจจะต้องเรียกชื่อเธอหรือเปล่า
แซนดรามาติน
หลวง
จงออกมาเจ้าวิญญาณร้ายเฮ้ย
เฮ้ย เสียงกี้เหรอวะ
เสียง ไม้หรือเปล่าอ่ะไม้มันโครง
เออเสียงเหมือนใครเหยียบไม้ดังออสแอดอ่ะก็ไฟกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปไหนกันแล้วอ่ะ อ๋อตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเป๊ะครับ
ออกมาชั้นสองหลวงพ่อเริ่ม ท่าไม่ดีแล้วล่ะ
คือ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
หลวงพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียง
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยววัดเฮ้ย
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง หลวงพ่อขึ้นมาก่อน
วิ่งครับ
ตรงนี้
เจอผีแล้วไม่มีใครเตือนเลยเหรอมันมีวาดมงวาด
ไม่รู้ครับ
วัดอะไรอย่างงี้
ผมได้ยินเสียงแปลกๆครับผมเลยลงมารอตรงนี้คิดว่าเดี๋ยวต้องลงมาอยู่ดีครับ
คือไอ คือหลวงพ่อ ครับ ไอ้ยาร้ายนะครับ
ผมขอบอกก่อนครับหลวงพ่อจากผมจากจบวิทยาศาสตร์โดยตรงมาวริกเนี่ยคือการที่เราเอาหนังสือไปตั้งเนี่ยอาจจะทำให้วิญญาณสื่อผ่านกับเราทางนั้นก็ได้นะครับผมมึงก็เข้าไปดิไอ้ไก่
ไง เข้าไปดิ
เข้าไปดิ
มึงก็แค่บุกรุกเร็วๆไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องการแสงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิ
ต้องการคนเปิดเฮ้ย
ไปไหนจะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มี
ได้นั้นมันจะมาแล้ว
เฮ้ยเสียงมาแล้ว
วิ่ง
มันมาแล้ว
เสียงมาแล้ว
มันมาแล้ว
ปิดประตู ปิดประตูดิไอ้ควายมึงกับพี่ไฟกันเล่นทำไมวะไม่รู้กูไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
ดับไปดิดับไปดิ
ใครถือกล้องคอยถ่ายวิญญาณร้ายด้วยนะ
กูมีกล้องกูมีกล้องแรงกดจากวิญญาณยังไม่ขึ้นครับได้ยินเป็นเสียงเท้า ขนาดค่าน้ำหนักประมาณ 45 ถึง 70 เป็นคนวัยกลางคืนครับเดินมาประมาณ 4-5 ก้าวทางซ้ายมือครับผม
โอ้โหมึงละเอียดขนาดนั้นเลยนะโอเคไอ้กล้องถ่ายรูปมึงเดินไปตรงประตูนี่ไปดูมีใคร
ก็แย่แล้วครับกล้องถ่ายรูปไปทำไมไอ้น้อย
ว้าวเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยเซนดรามาตินเซนดรามาติน
เฮ้ย เฮ้ยถ่ายไม่
เอาหนังสือไปวางเผื่อมันจะสื่อสารกับเราครับหลวงพ่อ
เฮ้ย
ไฟดับครับ
ผมวางไปแล้วผมวางไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วหลวงพ่อมันกระพริบอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาในห้องนี้เข้ามาในห้องนี้
เดี๋ยว
มันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่กับกูเนี่ยใครวะใครอยู่กับกู
เอริกกูอยู่กับ
พวกเราหายไปไหน
กูเอริก
เฮ้ย
เอ้ยมาแล้ว
กูแตกเดินแตก
โอ้ยเอริกเมาลิกตาย
กูไม่ได้อยู่กับมึงเลย พวกมึงทิ้งให้กูเป็นผีตายโหงในนั้นเลยวะสองคน
โอ้โห
โอ้ยแต่ว่าเราถ่ายรูปได้นะดูสิเราได้ตังค์
โอ้โหหน้าที่คนอื่นน่ะทำดีหมดนอกจากส่องไฟกับมึงนั่นแหละ
เอามาทำเหี้ยอะไรตัด เฮ้ยหน้าต่าง
หลวงพ่อครับเรายังไม่ได้หน่วยอย่างเป็นทางการเลยว่าหน่วยปราบผีของพวกเราชื่อว่าอะไร
โกสบาเตอร์เดียวเทียว
เออ
ไอ้ไก่ไฟมันเหลือเท่าไหร่แล้วหลักฐานน่ะ
เหลือสองอ่ะ
เหลือ2แล้วพี่ดูมันถ่ายเล่นหมดแล้วครับ
ใจเย็นดิเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
มันเป็นหลักฐาน
เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยไทยเฮ้ย
เฮ้ย
เข้าไป
เจอมือเจอมือ
เบาเบาครับเบา
ถ่ายมือถ่ายมือ
อะไร
ถ่ายมือได้
อ๋อ
แรง
ผมเดี๋ยวฟังผมครับนักวิทยาศาสตร์ผมมีผมว่าเราควรจะวางหนังสือไว้ข้างหน้าแล้วรีบติดตั้งกล้องโดยเร็วครับโดยเร็ว
โอ้ ประตูน่ะ
หน้าประตูเหรอ
บอสกูจะดูอะไรกูจะดูโซฟาเหรอเนี่ย มึงตั้งให้มองเห็นในห้องดิ
อีลินดา
คนตีหูเลยนะ
มึงออกมาหาผัวมึง
เฮ้ยในตู้มีอะไรอยู่นะไอ้เหี้ยตกใจหน้ามึงไง
เอาละผมเปิดไฟละ
ไอ้บอส
ไม่เจอลายนิ้วมืออะไรเลย
เดี๋ยวทุกคนดูนะนี่ดูรูปอีลินดานะ ทุย
ใจเย็นครับ หลวงพ่อจะรบหลู่เกินไปแล้ว
ไม่กลัวมึงหรอกเว้ยอีลินดา
บัญชีจะไม่คุยเหรออีรินดามันน่าจะคุยนะ
เยี่ยม
เรา
เดี๋ยวผม
เฮ้ย
เจอเหมือนจะเป็นกระดูกครับ
กูจัดการเองกระดูก
โอเคเฮ้ยขอกล้องถ่ายรูปด่วนเลย
เรียบร้อยผมถ่ายแล้วครับ
ดีมากดีมาก
เราเป็นมืออาชีพ
เฮ้ยตรงรูปนี้มันมีรอยผ่าเนี่ยมันเกี่ยวอะไรปะวะมึงเห็นรอยสีแดงผ่าปะวะ
เฮ้ยไอ้ไก่กูว่ามึงถือก็ไม่ได้เรื่องว่ะเอามานี่มามึงไปไหนเนี่ยไอ้เจ๊
มันเป็นรอยพิการปะวะ
ส่องมาเลยเปรี้ยวนำเองมีประตูที่ปิดไม่สนิทครับผม
โอเคอีเปี้ยวเดินนำไปกูส่องให้
เฮ้ยมีเสียงแปลกๆออกมาจากประตูด้วย
เบาเบาเบา
มันเป็นเสียงน้ำนะครับน้ำไหลเนี่ยแต่ว่าบ้านหลังนี้มันเก่ามากมันไม่ได้
โอเคโอเคใจเย็น ขอเปิดไฟก่อนขอเปิดไฟก่อน
ต้องบอกเลยว่าทางรัฐเทศบาลเนี่ยเขาได้ตัดน้ำไปนานแล้วนะครับ
เฮ้ยในห้องน้ำมีสัญญาณครับ
เฮ้ย
เบาเบาเบา
ลินดา
ลินดาเลย
เรา
ลินดาบราว we come in peace we come in
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามเรียกชื่อมันมันจะโกรธครับ
อ๋อ don't hurt us don't hurt us ลินดา
สัญญาณหายไปแล้วครับ
เฮ้ย โอเค
เอ้ยสัญญาณหายไปแล้ว
ปิดน้ำเรียบร้อยแล้ว
ส่องส่องมึงเอาทุกอย่างไอ้ไก่มึงส่องหาลายนิ้วมือด่วน
เฮ้ยดูดิ มันต้องมีหลักฐาน
โอ้โหดูดิ
มีอ่างน้ำไหม
แน่นอนขวานดิ
เนี่ย
อุ้ย
เปิดไฟได้ปะจะถ่าย
ได้แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่เปิดไฟเปิดไฟ
เสียงอะไรวะ
No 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 sorry we sorry
โอ้หลวง
มันอยู่ข้าง
we sorry
พ่อ
ในห้องมันอยู่ข้างในห้องออกมาจากห้องเดี๋ยวนี้
sorry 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 don't kill us don't hurt us อย่าวิ่งครับวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งนะครับ
ห้า เหี้ยหลวงพ่อไปก่อนเลย
โอเค
งั้นเราวางห้องนี้ไว้ก่อนแล้วเราไปดูห้องอื่นให้เรียบร้อยไป
ถอยมาอย่างรวดเร็ว
ไปดูห้องอื่นดีกว่าไหม
เผื่อเราได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ไก่เร็วเข้า
ตอนนี้เรายังไม่มี
ตั้ง ไอ้ไก่
โอ้ยหลวงพ่อ
อะไรอะ
ไอ้ไก่
No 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 don't hurt us don't hurt us
ถือ กล้องอยู่กูรอถ่ายอยู่กูรอถ่ายอยู่
โอ้โหกล้องไม่เห็นเหี้ยเลย
โอ้โห
ตั้งกล้องหันไปทางประตูไง
ตั้งหันผิดทางปะเนี่ย
มึงตั้ง มึง มากๆเลยวะ
ผมรอกล้องออนไลน์ตั้ง
เออได้วาง
เชี่ยเอ้ยมืดมากเลยอะ
สัก 5 ถึง 10ผีจะมาใช่เมื่อกี้คือผีมาแวบหนึ่งอะ
ไอ้บอสเป็นยังไงกล้องตรวจจับอะไรได้ไหม
นี่เปิด เงียบเลยตอนนี้ ในตู้มีอะไรปะ
ห้องน้ำ ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ห้องน้ำแวบ
ไฟเริ่มกระพริบกระพริบ
ไฟกระพริบแล้วครับ
ห้องน้ำห้องน้ำมี
เดี๋ยว
หลวงพ่อ
เจอ
หลวงพ่อครับ
เดี๋ยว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 
มันอยู่ห้องน้ำมัน อยู่ ห้องน้ำครับ
Don't hurt us
หลวงพ่อครับมันมาแล้วครับ
Don't hurt us Don't hurt us
มาจริงมาจริงสัญญาณเต็ม 10
อ๋อ Don't hurt us
Don't hurt us Don't hurt us We come in peace We come in peace
Don't hurt us ลิน ดา ลินดาเรา
ต้องการการสื่อสาร
มันเขียวอยู่เขียวอยู่
อย่าเรียกชื่อมันจะโกรธ
ผีออก
คือแล้วไอ้ค่า sensitivity ที่มึง
ในห้องน้ำมีของหล่นครับ
ห้องน้ำมีของหล่นเหรอ
บอกอ่ะมันช่วยได้เยอะเลย
ในห้องน้ำมีของ
ในห้องน้ำมีของหล่นอยู่ห้องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดประตูดิ
หลวงพ่อ
ประตู
หลวงพ่อ
ห้องน้ำ
มันอยู่ประตูห้องน้ำครับหลวงพ่อถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกครับ
หลวงพ่อครับมันมาแล้วครับ
We come in peace We come in peace No don't kill us please please don't kill us
Please please
หลวงพ่อ
No have mercy
don't kill us please
โอเคอ่ะ
เหลือ 30ครับ
Yeah don't kill us we living we living
please please please
we living right now
ตื่นแล้ว
don't
อี ตะกี้ถ่ายได้ปะตะกี้ถ่ายได้ปะ
เฮ้ยถ่ายไม่ทันขออีกรอบเปิดไฟฉายแล้วลองส่องไปรอบๆห้องหน่อยครับ
เฮ้ยประตูปิด
เฮ้ย กูถ่ายแล้วครับโอเคกูไปละเจอกัน
โอเคไปแล้วไปแล้วกูแล้วสิไอ้เหี้ย
โอเคไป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 
กูไปละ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 พอแค่นี้
ไปไป
มาแล้วมาแล้ว
เต็มหน้าเลยอีมึงจะปิดประตูตามหลังหาป้ามึงไง
เฮ้ยพี่บอย
เฮ้ย
พี่บอย
ประตูทำไม
พี่มา
เปิดสิวะ พี่บอยไอ้บอสไอ้ไก่ไอ้ไก่พี่มาแล้วไอ้ไก่ ตามดิเปิดสิวะ
ผีมันอยู่ห้องน้ำ
ไอ้ไก่มึงเปิดประตู
ก็ไม่เขียนไม่เหี้ยเลยเอางี้ กูคุยเองมึงออกไปจากห้องให้หมด
พี่ ผมเชื่อในใจพี่
ว่าไง
พี่แม่งโคตรสุดยอดเลยพาพวกเราต้องไปแล้วล่ะหลวงพ่อจะเอาละ
ไม่รอแต่อยู่ใกล้ๆนะ รูทมิลเลอร์ sorry don't hurt me don't hurt me I'm just come here in peace ตอนนี้กูเจอ กระป๋องมันกลิ้งมากูเลยตรงตีนกู
เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้ว
มันอยู่
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้เลย
ไอ้ไก่ไอ้ไก่มานี่
พี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่เซลไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ข้างนอกพี่
show yourself
มาอยู่กับเราพี่
don't
อยู่กับผมพี่
มาอยู่กับผมไอ้เหี้ยเอ้ย มาอยู่กับเรา มันเดินตาม
ยูเซลไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้กูโดนไหม
พี่ปุ้ยเราออกจากที่นี่พี่เราออกจากที่นี่คือเมื่อกี้ผมเห็นตำตาเลยเว้ยตอนแรกพี่ปุ้ยบอกว่า
มันไม่เขียนอะไรด้วยนะ
ไหนเห็นอะไรพูดเล่าดิ
พี่ปุ้ยเรียกชื่อ พอพี่ปุ้ยเรียกชื่อพี่ปุ้ยเรียกชื่อไฟดับปับปับพอพี่เรียกชื่อไอ้เหี้ยแม่งโผล่เลยเว้ยแล้วก็แม่งเล่นไอ้บอสอ่ะ ผมบอกมันไม่ได้อยู่ข้างในพี่มันอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยแม่งก็ไล่ไอ้บอสไปตายเลย ไอ้บอส
นี่ไงเทอร์โมมิเตอร์เขียนไปแล้ว
เนี่ยดูดิไก่มึงหันมาดูดิพี่ปุ้ยหันมาดูดิ มึงเอาแต่ชูดบาสอย่างเงี้ยมึงเลยตายพี่ปุ้ยหันมาดูดิพี่ปุ้ย
ตั้งเกวันหัวล่ะไอ้เหี้ยอยู่หยิบของมั่วเข้าใจป่ะตั้งกล้องให้
เนี่ย
มัน
เสร็จก่อนมาตั้งกล้องให้เสร็จก่อน
เอาหันกล้องมาที่ข้างในลึกเลย
ตั้งไม่ได้ดิ
ทำไมตั้งไม่ได้อ่ะ
มันมองไม่เห็นน่ะ
นี่ไงกูส่องกระจกแล้วเนี่ยกูส่องกันแล้วเนี่ย
นี่มึงไม่เห็นไฟที่กูส่องเหรอ
ไม่เห็นจริงๆหรอหรือมันบั๊กวะมันไม่เห็นนะ
โอ้มึงดูเหี้ยอะไรทางนั้นเล่า
ตั้งเข้ากำแพงเลย ไอ้คุยแถมกล้องแดงก็ละลายด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เอางี้ ทิ้งไว้คนนึงอ่ะไว้อยู่กับกล้องแล้วไปดูกล้องหน่อยเผื่อเห็นไอ้นั่นไง
เดี๋ยวฉันไปเองเดี๋ยวฉันไปเองเดี๋ยวฉันไปเอง
ลูกไฟ
ไม่ได้
เอา
ไฟ
ต้องมี
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเองครับหลวงพ่อ
สี่ครับสี่ครับมาแล้ว
จูออนกูไปแล้วเจอกันเต็มหน้ากูเลย
เดี๋ยวพี่ปุ้ยข้างบนอ่ะมันพี่
ฮะเต็มหน้ากูเลยตะเกีย จูออนผีดุ
ไอ้ไก่ไปไหนอะ
จริง มันทำเสียงแบบ
อยู่ข้างใต้ดินมันอยู่ใต้ดิน
มันทำเสียงแบบ
ไอ้ ไก่ไปไหน
ไอ้ไก่ไปไหนแล้ว
อยู่ตรงรถแล้วตอนนี้สถานการณ์อยู่ที่ระดับ10ครับ
ไอ้บอสนำน้องชาย
ตอนนี้
ไก่มันกลับไปถึงรถแล้ว
ค่า
ไฟเปิดไม่ติดแล้วกูบอกข่าวร้ายกูกดไฟแล้วแต่ไฟไม่ติด
เคาน์เตอร์พังไปนานแล้วครับเอาล่ะเราปลอดภัยแล้วตรงนี้หายห่วง
โอเค
น้องชาย
ออกมาก่อน
โอเคน้องชาย
เมื่อกี้ว่า
อ๋อพี่ปุ้ยคือพี่
ต่ำกว่านั้นนะ
ปกติอะ
ปุ้ยครับถ้าพี่ปุ้ยจะใช้ spirit box อะแชทบอกว่าพี่ต้องอยู่คนเดียวแล้วก็คุยกับมัน
งั้นใครก็ได้เอา spirit box ได้ไหมกูอยู่เนี่ย
<laughs> ใครเปิดไมค์ไปเอามาดีไอ้ไก่หรือไอ้บอสไป
เนี่ยตะกี้มันเจอหูกูเลย
เอาล่ะผมตายมา 2 รอบแล้วผมว่าผมใช้ความกล้าไปหมดแล้วล่ะแกยังไม่เคยประสบกับความตายเลยใช่ไหมไก่
มีเกลือเพื่อนเดี๋ยวกูต้องไปโรยเกลือ
เอาดิใครก็ได้มาเอา
ไม่ กูอยู่ข้างความตายตลอดเวลาตอนที่มึงตายมึงคิดดูดิไอ้ฟุ๊กมาทำอะไรอ่ะ
ไปเลย
โอ้โหไอ้
ไอ้ฟุ๊ก
ไอ้เหี้ย
เหี้ยคือถ้าไม่มีกูนะมึงไม่มีทางมีเงินมายืนพูดแผลบๆอยู่อย่างนี้หรอกไอ้เปรต
แหมเอ้ย
ถ้ากูไม่ได้เก็บทุกท่วงทำนองให้มึงนะป่านนี้มึงได้รอบละ10 บาทยืนแกว่งกันเปรต
เอาดิ
ไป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 
ไม่หยิบ
ไปไหนมึงยังไม่มีของพูดคุยเลยมึง
ไก่ไม่หยิบดิ
มากๆเลยตอนเนี้ย
มิเตอร์ให้ไหมหรือไง
เฮ้ยเอาไฟฉายมาส่องทางให้ฉันทีดิฉันจะได้ไปอยู่ตรงข้างในคนเดียว
ไปดิ
ให้มันลงมาเร็วๆโอเค
ไอ้บอสไม่ต้องลงไปบอสมันต้องไปสื่อสารนะผี
ไม่ลงมาเป็นเพื่อนก่อนก็ได้เราไม่ทิ้งกันไว้
บอสตามมา
เดี๋ยวขอโรยเกลือก่อนโรยเกลือทางนี้ก่อน
บอส บอสมึงมานี่บอสถ้าไม่มีค่า
โรยเกลือโรยไอ้
sensitivity ขึ้นคือมึงไม่ต้องกลัวเลย
เอ็งหลับตาไว้
เฮ้ยผีมาครับมึงเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เหรอใช่เหรอ เอาจริง
ไอ้ไก่พูดภาษาอังกฤษดิ
เดี๋ยว
พูดภาษาอังกฤษไก่
เฮียกู
พูดภาษาอังกฤษ
3 คนครับ
ตายคาขาตั้งกล้องเลยดูชีวิตของมันดิ
เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันมีเหี้ยอะไรมัน aggressive จัดๆเลยนะ โอเคแต่เราเริ่มเป็นแล้ว
ไก่ฉันมาเอาแล้ว
ไอ้เหี้ย หยิบขาตั้งกล้องแล้วก็เพ่นกันเลย
เฮ้ย หยิบให้หมดเลย เฮ้ย
<laughs> วิญญาณแยกร่าง
เอ็นเขา
มองไม่เห็นอ่ะ
Power of Christ compels you.
เฮ้ยขาตั้งกล้องนั้นมึงหยิบกล้องมาไอ้เบื้อ
Power of Christ compels you.
หยิบไม่
เฮ้ยกูขอถ่ายทีนึงพี่ปุ้ยแทงหน่อย
เอางี้มึงถือไว้เดี๋ยวกูเรียกเลยโอเคอะ
ครับครับ
มาร์คมัว show yourself show yourself มาร์คมัว Bring it มาร์คมัว come to us you kill my friend fuck you come on มันอายจริงว่ะไอ้เหี้ยไอ้ตุ๊ด you pussy
มาแล้วเป็นตัว
เฮ้ย
มาแล้วถึงปากถ่ายรูป
เปล่าเงาลึกๆน่ะ
ไป
หายไปแล้ว
ได้พี่ไปดีกว่าไปดูกูสับละเจอกัน
สวัสดีไก่ ไก่
เฮ้ยไฟกระพริบอยู่พวกมึงเข้าไปทำไม
Power of Christ compels you.
ไฟกระพริบอยู่ไปไม่
เฮ้ย
Power of Christ compels you.
ได้ประตูล็อกกูเข้าไปไม่ได้ประตูกูล็อก
ฮะ
อุ้ยดีจัง
ในเกมเหรอ
ได้ยินเสียงพี่เต็มหูเลยอะในเกมอะ
ห้องนี้ 13 องศาครับ
จอร์จโรบินสัน
เนี่ยได้ยินป่ะทุกคน
ได้ยินเสียงแบบเปิดปิดวอลอ่ะ
อ๋อไม่กูได้ยินเป็นเสียงโทรโข่งแบบบอสใช้เลย
รอ
ใช่เนี่ยพี่พูดว่ารอแบบไอ้บอสอะ แบบผ่านวิทยุอะ
รถมึงถึงรถแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูจะปิดประตูนะมึงรอกู
เดี๋ยวพี่ปุ้ยอย่าเพิ่งเข้าไป
ปิดไฟโอเคดู
อินฟราเรด
ไอ้บอสมึงดูกล้องวงจรก่อนมึงเซ็ตกล้องให้เสร็จ
แล้วเห็นกล้องแล้ว
โอเคมึงเห็นกล้องแล้วกูปิดประตู
ไอ้ไก่อย่าปิดประตู
เห็นแล้วครับเห็นทุกอย่างครับ
นะโอเค
อ๋อมึงเห็นทุกอย่างใน
โอเคมึงดูดิ
ว่ามันขยับหิ่งห้อยด้วย
นั้นเลยใช่ไหม
หิ่งห้อยมีแสงไฟโลเทมเปอ
มีโอ๊บ
เฮ้ยมี
โอ๊บ
ทั้งสองอย่างแล้ว
แสงไฟด้วยเหรอ
มีแสงไฟมีความเย็น
โอ๊บมีความเย็น
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ
พี่ปุ้ย
Low temperature
ตอนนี้มีโอกาสเป็น Phantom มาแล้วก็มีแค่3ตัวเองพี่ยูเลพี่
สติทุกคนอยู่ที่ประมาณ 50 ครับ
Fingerprint ไม่มีฮะ ghost orb แล้วก็ low temperature เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยว่ามัน Phantom Mare Yurei โอเค
พี่ปุ้ยตอนนี้คือ freezing ghost orb พี่มันมีแค่3ตัวพี่ลองดู
เออเราเหลืออีกอันหนึ่งครบเลยอะเหลืออีกอันหนึ่งครบเลยเดี๋ยว
พี่
ถ้าจะ
กูจะลอง
ต้องอ่านข้อมูล 3ตัวนี้ก่อนที่พี่จะไปเผชิญหน้าพี่
รู้ว่ามันเขียนหรือเปล่าก็น่าจะเป็นเวทเอ้ยน่าจะเป็นเฉด
ไม่ต้องเดากูจะไม่เดา
ไม่พี่ฟังผมก่อน
เดี๋ยวสองอย่างคือ
พี่ฟังผมก่อน
อ่ะ
ถ้าพี่อ่านข้อมูล3ตัวนี้พี่จะรู้ว่าพี่ควรจะเอาเกลือไปโรยทางหนีทีไล่หรือพี่ควรจะเอาไม้กางเขนถือไปด้วยให้เพื่อนเข้าไปชาร์จเผื่อมีอะไรพี่
โอ้โอเคโอเคโอเค
พี่ต้องหาข้อมูล3 ตัวนี้
คือตอนแรกกูกะว่ากูจะเอาวิทยุไปคุยกับมันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่รู้ว่ามันร้ายขนาดไหนไงเราจะได้ช่วยพี่ได้ไง
โอเค เดี๋ยวเราจะแตกใช่ไหมโอเค
ผมเอาเกลือมาพี่ผมเอา
มี Phantom Mare กับ
เกลือมา
Yurei เดี๋ยวก่อนนะดูว่าอันไหนมัน aggressive ใช่ไหม
ใช่3ตัวแต่ผมจะบอกชื่อนะพี่ตัวแรกคือ Phantom
โอ้ Phantom ถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะทำให้ค่าเสียขวัญของเราเนี่ยลดลงแบบเยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปมันแพ้กล้อง Phantom แพ้กล้องครับ
โอเคงั้นผมมีกล้องต่อมาเป็นมาพี่
ถ้าเกิดว่ากูเจอ Phantom แพ้กล้องแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไร
มา
Mare โอเคMare will have increased chance to attack มันจะจู่โจมในความมืดถ้าเป็น Mare
โอเคงั้นต้องมีกล้องเดี๋ยวพี่ต้องใช้ไฟก่อน
ถ้าเกิดว่า Mare แล้วถ้าเราเปิดไฟมันจะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเหรอ เฮ้ยพี่นี่ไง
กูแตก
ไปแล้วเจอกัน
ห่วยเอ้ยเอาแต่คุยมันไม่แพ้กล้องมันไม่แพ้กล้องขอย้ำ
ใช่ใช่เดี๋ยวกันฉันไปรอดักไว้เลย
โอเคงั้น กูต้องเข้าไปในห้องไหมเนี่ยไอ้บอสมึงเห็นกูเปล่า
เฮ้ยพี่มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
เห็นครับ ไอ้พี่ปุ้ยมาประตูประตูประตู
ย้อนแล้วเป็นดัน ย้อนแล้วเป็นดัน
เข้าไปในห้องเข้าไปในห้อง มันอยู่ในห้องที่มีกล้อง
มันอยู่ห้องพี่มันมาแล้วมันออกมาแล้วพี่ปุ้ยพูด
ย้อนแล้วเป็นดัน
ไอ้ไก่หนีเลยเพื่อนไก่หนีเลยเพื่อนไก่เอาชีวิตรอดไอ้
ไง เก้าหนึ่ง
กลัวกลัวกลัว
ไก่ เฮ้ยรวบรวมข้อมูลพวกรวบรวมข้อมูล
คือรูปร่างผู้ชายอ่ะ ผู้ชายอ่ะ
capture photo ghost ไม่ได้เหรอกูถ่ายยัดหน้ามันขนาดนั้น
เหี้ยได้อันเดียวเองเหรอวะ
จบแล้วไอ้เหี้ย
เออ